ເອົາ ທັกทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ทุกคนที่เข้ามารับชมหรือว่ามาเบิ่งวิดีโอของเฮาเนาะ มื้อนี้ซึ่งว่าได้นอนนาทุกคนเลยเมื่อคืนนี้ซึ่งว่าเฮาก็บ่ได้ถ่ายเนาะเพราะว่าฝนตกฟ้าแตกฟ้าดังเฮาก็เลยย้าน เรามาถ่ายตอนเช้าตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าเนาะ ซึ่งว่าเกลือไก่ มีงัวนำเนาะทุกคนเลย งัว ประมาณ2 4 5งัว8โตวทุกคนเลยทางในอีก2โตวเนาะ2โตว นี่ก็เป็นสวน กุ้งไม้กกตอกมีสาง ว่าสิพาทุกคนไปยามลีเนาะไป ถึงว่าฝนตกแห้งเมื่อคืนนี้ไปยามลีอยู่ ลองเบิ่งว่าสิได้หยังไปทุกคน ฝนก็ตกแห้งเมื่อคืนฟ้าแตกฟ้าเหลื่อมโอ้ยเป็นตาย้านนอนนาเนาะ ก็นอนนาเมื่อคืนนี้แหละ โอ้ปลาลิ้นน้ำโอ้โธ่ เขากำลังออกทุกคนเลยงามก็งาม ไห่แห้งงามไห่เนาะ ถึงว่าลีเฮาปุ๊อยู่เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าสิมานหรือบ่มื้อนี้ งัว8โตวยามดียามต้อนกันทุกคนเอ้ย ว่าสิมานหรือบ่เนาะไป คือว่าหน้าตาก็ยังบ่ได้สวยทุกคนเอ้ยตื่นมาก็เลย เกลือไก่แล้วก็สิพาทุกคนมายามหลี นอนนาเนาะบรรยากาศคักคนและนอนนา ไปเบิ่งกันว่าสิมานหรือบ่ฝนหักตกแห้งเมื่อคืนนี่เนาะ ทั้งฟ้าเหลื่อมทั้งลมซ้ำมาปีนอนนาก็โอ้ย ก็เลยย้านก็เลยบ่กล้าเปิดโทรศัพท์นะ โอ้กบตัวใหญ่ทุกคนโดดกินนี่ กบโดดกินทุกคนเลย ตัวมันใหญ่นะ โดดก็เอาบ่ทันดอก มีเบ็ด ไปเบิ่งลีไปเบิ่งต้นของเฮาแหละ ว่าสิเป็นแนวใดว่าสิหมานหรือบ่ หมานอยู่บ่มื้อนี้เนาะ ขอยย้านแต่พ่องูเด้อ ขอยย้านแต่พ่องูเด้อแล้วจ้ะ พ่องูก็วายบ่เอานำแล้ว มาเบิ่งกันก่อนเนาะว่าสิหมานหรือบ่นี่ แต่เก่าบ่พลาดนะ เอาออกให้ได้ละบาด เดี๋ยวทุกคน โอเคเนาะมาเบิ่งกันว่าสิหมานหรือบ่ ตั้งกล้องไว้ทุกคนเลย เอาให้ออกก่อน หามุมงามให้ก่อน โอ้ย ฝนตกแฮงเมื่อคืน เบิ่งกันว่าสิมานบ่ อิหยังวะ โอ้ เจอของแท้เลยทุกคนเลย ว้ายงูเว้ย อุ้ย เจองูทุกคน อันตรายเด้อแบบนี้ โอ้ เจองูหยังเบิ่ง ตัวมันใหญ่นี่ อ๋อ งูหยังวะ ว่าสิพ้อปลาพ้องูบ่ นี่ทุกคน ลายกางกาย นี่ ดูละดูละ เฮาต้องได้เอาออกให้นี่ ได้เอามันออกทุกคนนะ โอเคนะทุกคน ตอนนี้เฮาได้เอางูออกแล้วเนาะ ถึงว่าเฮาบ่ได้ถ่ายทุกคนเบิ่ง โอ้ย ตายหรือยังบาด ยังเด้ทุกคนนี่ ยังติงดึกดักดึกดักอยู่เด้นี่ เบิ่งไปเบิ่งมาขยะได้เว้ย ต้องเอา งูอีหยังวะ บ่ได้ปลาแต่ได้งู โอ้ย บ่ไหวเด้อแบบนี้ ทุกคน ว้าย เฮ้ย งูหยังวะ จับเบิ่งแล้ว ว่าแอะบ่ เจ้า อุ้ย ย้าน มันให้ไกลบ่วะ บางคนก็จะฮ้องว่างูตาแหเนาะ แต่บ่แม่นดอก งูสิง ถึงว่าตอนนี้มันได้ตายแล้วแหละ คันเฮาบ่เอาออก คือว่ามันสิ เวลาปลาลงมาเนาะ มันสิกินปลา มันสิกินปลา เวลาปลาลงนี่แหละ ถ้าเฮาบ่เอางูออก มันสิกินปลา แล้วมันสิจ่อแง่งขาด ขาดได้ทุกคนเลย มันเฮ็ดแง่ง มันบ่ขาด หัวมันดุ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 นไป ເຮີ້ຍ ໂຕໃຫຍ່ ໂອ້ ກໍບໍ່ໄດ້ນ້ອຍປານໃດເດ້ທຸກຄົນເອີຍ. ໄປ ເຮົາກໍຊິຂຶ້ນໄປຫາໜຶ້ງເຂົ້າກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ. ບັດນີ້ເຈີງູ ບໍ່ໄດ້ປາຊ້ຳ ບໍ່ໄດ້ປາແຕ່ພໍ້ງູເນາະ. ດຶກຖິ້ມກ່ອນ ຖິ້ມໄກໆກ່ອນ. ຖ້າໃຜລ້ຽງໄກ່ຕີນີ້ ໂອ້ຍ ເອົາໄປໃຫ້ໄກ່ກິນໄດ້ເລື່ອງທຸກຄົນເລີຍ. ຕາຍຊະ. ຫາໜຶ້ງເຂົ້າກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ ບັດນີ້ ວ່າຊິໄດ້ປາກໍບໍ່ໄດ້ເນາະ ໄປໄດ້ງູ. ໂອ້ຍ ໝານແຕ່ເຊົ້າແທ້ວະ. ໄປ ຂຶ້ນຫາໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳທຸກຄົນເອີຍ. ໄປ ຂຶ້ນກໍໜຶ້ງເຂົ້າ ມາ. ໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳກ່ອນ ໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳ ໄປຫາຕັດຫຍ້າຕໍ່ອີກ ຕັດຫຍ້າໃຫ້ງົວທຸກຄົນນີ້. ໂອ້ຍ ຄິດວ່າປາຄໍ່ຊັ້ນດອກ ຕີງໃນແຍງບໍ່ເບຍ ບໍ່ເບຍແລ້ວແບບງູ ເປັນຕາຢ້ານແທ້. ແມ່ນງູສິງຫຍັງວະເນາະທຸກຄົນ ຈັບຕົ້ມໂລດ. ອັນນີ້ບາງຄົນຮ້ອງງູນະ ງູຕາແຫເນາະ. ເຖິງວ່າມັນກໍກິນໄດ້ຄືກັນແຫຼະ ແຕ່ເຮົາກໍບໍ່ເຄີຍກິນ. ສ່ວນຫຼາຍເຂົາເຈົ້າຊິກິນຊ່ວງຍາມເດືອນ 12 ເນາະ ມັນໆ ອີຫຍັງກໍມັນເບິດຍາມເດືອນ 12. ເຂົ້າໄປ ເຂົ້າໄປ ເຂົ້າໄປ. ໄປຫາໜຶ້ງເຂົ້າກ່ອນທຸກຄົນເລີຍ. ຂຶ້ນ ຂຶ້ນ ໂອ້ ເກັ່ງເດີເວີຍ ຂຶ້ນ ປຶດ ໄຫຼລົງ ໄຫຼລົງ ໄຫຼໄກລົງ ໄຫຼໄກລົງ ໄຫຼໄກລົງດູ ຜູ້ ໄຫຼມັນ ໄຫຼລົງ ໄຫຼລົງ ໄຫຼໄກນະລົງນະ. ມາ ໜຶ້ງເຂົ້າກ່ອນທຸກຄົນ ບັດນີ້ ໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳກ່ອນບັດນີ້.
ຕົວນີ້ກະປູເນາະ ມັນມີກະປູນຳແບບວ່າ ກະປູເນາະ. ມາເບິ່ງປາຄໍ່ໃຫຍ່ກ່ອນ ໃຫຍ່ເຕີບເດ້ທຸກຄົນເດ້ ປາຄໍ່ ນີ້ ປາຄໍ່ໃຫຍ່. ຖືວ່າມັນຖືກວານນີ້ເນາະ ເຮົາບໍ່ໄດ້ມາວານນີ້ ເຖິງວ່າພໍ່ແມ່ຢູ່ນາເນາະ ເພິ່ນຢາມໄດ້ ໃຫຍ່ທຸກຄົນເອີຍ. ວ້າໂຕ ນີ້ໝາກບວບເນາະ ນີ້ໝາກແຕງ ຖຽງເຮົາກໍຊີ້ຈະໂກຫົກໜ້ອຍໜຶ່ງທຸກຄົນເອີຍ. ນີ້ເຂົ້າຕົ້ມເນາະ ເຂົ້າຕົ້ມເຮັດດ້ວຍຈາກເຂົ້າແລ້ວກໍໝາກກ້ວຍເນາະ. ເບິ່ງຊິກິນໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງ. ເອົາເນາະ ໜ້າຕາກໍຍັງແບບຕື່ນແຕ່ນອນທຸກຄົນເລີຍ. ນີ້ຄືເຂົ້າຕົ້ມເນາະ. ໃຜແບບວ່າຫິວເຂົ້າຫິວຫຍັງ ແບບຫິວແຮງໆ ກິນໂຕນີ້ລົງໄປສາມາດຊ່ອຍໄດ້ເນາະທຸກຄົນ. ເພາະວ່າມັນຈະມີເຂົ້າແລ້ວກໍໝາກກ້ວຍ. ຫອມເນາະ ຫອມ. ລອງທ້ອງໄດ້ເລີຍ. ຜູ້ໜຶ່ງໄປເບິດສາມໂຄມນະ ໂອ້ຍ ເຂົ້າພະນະບໍ່ຕ້ອງກິນເລີຍກໍໄດ້ ອີ່ມທຸກຄົນເລີຍ ແໜ້ນທ້ອງ. ເບິດ ມາແລ້ວ ຢາກນຳບໍ່? ຂ້າກິນຫົວປາ ຢາກບໍ່? ເດມືມາ ເດມືມາ ຂ້າງໜຶ່ງ ມື ບໍ່ຈັກທຸກຄົນ. ນີ້ຄືບັນຍາກາດຕອນເຊົ້າຍັງຢູ່ນາຢູ່ເນາະ. ອັນນີ້ແມ່ນກົກໝາກຝຣັ່ງເດີທຸກຄົນ ຫຼືວ່າໝາກສີດາແຫຼະ ສີດາໃຫຍ່ເນາະ ຫຼາຍຢູ່ໝາກມັນ ກົກນະ. ເຖິງນັ້ນນີ້ແຫຼະ ຕໍ່ໜ້າເຮົານີ້ແຫຼະ ຫຼາຍຢູ່ໝາກມັນ. ນີ້ແຫຼະທຸກຄົນເອີຍ ບັນຍາກາດຕອນເຊົ້າຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາເນາະ.
ໄກ່ອີ່ມຢູ່ບໍ່ ເກືອເຂົ້າ? ເຖິງວ່າອົດເຂົ້າເຮົາກຳລັງໜຶ້ງໄວ້ ໄຟຕິດຢູ່ເດ້ ໄຟຕິດຢູ່ບໍ່ບາດ?